นั่งทำไม นั่ง
เออเอาไว้หั่นละแม่สินั่ง โอ้ยมีดกูมันบ่เข้าคักแท้
หลานน้อย เป็นบ่าวแล้วครับผม แม่นบ่ เป็นบ่าวไป
สิใส่บักพริกเด้อบาดนี้ถ่ายคลิปก่อน บ่เฮ็ดเผ็ดแล้วเนาะ
อืมบ่ต้องเฮ็ดเผ็ด เอาแซ่บ เอารสแซ่บ อร่อย
แซ่บ ข้าวคั่ว
ยายกะละมัง กะละมังถอย ถอยมาอีกได้บ่ น้ำปลา ยายกำลังซกเล็กพี่น้อง
พอแล้วยาย หอม
หอมเปรย์ หอมเปรย์หอมป้อม หอมเปรย์บ่แม่นเด้เนาะ
อืม บ้านเราเอิ้นผักไสเทียนเนาะเราเอิ้นผักหยัง
อ๋อ ข้อยก็ว่าไป หอมเปรย์กับสะระแหน่ก็บ่แม่นคือเก่า
ผักไสเทียน
<chuckles>
ผักบัว ผักชีหอม
อืม ผู้ใดเฮ็ดหยัง
เบิ่ง
เบิ่งแข่งรถเหรอ ยายมักเบิ่งแข่งรถบ่
เพิ่นท่าดีแท้เด้นั่น
ข้าว ข้าวคั่วบ่ทันพอแม่นบ่
อือข้าวคั่วมันพอเอาข้าวคั่วอีก เอาเกียมาแนว
มนต์เอาเกียร์มาให้ยายแหน่มนต์
ผู้ใดมาเฮ็ดเฮ็ดแจ่วจ้ำเอา
อืม ไผกินสุกก็ไปคั่วแม่นบ่
จั่งซั้น ลูกหลาน เออลูกหลานจั่งสิได้กินนำ เฮ็ดแจ่วจุนำ เอาแล้วแล้วล่ะบาดนี้
แล้วแม่นบ่
อือ
โอ้ ตาแซ่บคักเนาะ
จอยน้ำพี่บ่
ยายดนเจ้าไปเอิ้นลูกเจ้าติล่ะ เอิ้นบอยมากินข้าว
ลูกไปกินข้าวกับลูกว่าซั่น
บอยมันกินดิบบ่น้อ หลานซอยนำ ขั่วสุเหร่พี่น้อง
เอาอยู่จ้ะ
ขั่วลาบ โอ้ย แดดร้อน แดดร้อนเพิ่นว่าล่ะ ไฟร้อน เอา เออหมอนนอนเพิ่นมัน ผู้เฒ่าว่าหมอนอิหยังก็หมอนนอนเพิ่นบ่เกียบัดติ
แกงผักหวาน
เข้าแม่นิ่งหน้าแกงหน้าแกง เข้าแม่
โอ้
น่าน <laughs> พุ่นแล้วกันเพิ่น
สั่งกลางมันว่าติ
กัน กันเพิ่นมีลาบงัวเพิ่นเว้าไปดอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแต่ละมื้อจ้ำแจ่วนั่น
เว้นมือหนึ่งเว้นมือหนึ่ง
ตำแจ่วลวกผัก